ชาดกว่าด้วยความลับไม่มีในโลก อรรถกถา สีลวีมังสชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร กลางดึกคืนหนึ่ง เมื่อพระศาสดาทรงตรวจดูเหล่าพระภิกษุด้วยทิพยญาณ ก็ทรงพบว่าพระภิกษุทั้ง500รูปที่อยู่ในพระวิหารเชตวันนั้น บางส่วนมีความนึกคิดไปในทางแส่หรือพัวพันติดข้องในสิ่งที่สนองความอยาก บางส่วนมีความนึกคิดที่ประกอบด้วยความขัดเคือง เพ่งมองในแง่ร้าย บางส่วนมีความนึกคิดในทางทำลาย ทำร้าย หรือก่อความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น พระองค์จึงทรงเปิดประตูพระคันธกุฎี รับสั่งกับพระอานนท์ พระเถระผู้อุปถากว่า อานนท์ เช้ามืดวันพรุ่งนี้ เธอจงเรียกภิกษุทั้งหลายมารวมกันณที่นี้ พระอานนท์ได้ปฏิบัติตามพุทธดำรัสอย่างครบถ้วน ก่อนพระอาทิตย์จะฉายแสง เมื่อพระภิกษุทั้งหมดมารวมกันแล้ว พระพุทธเจ้าเสด็จประทับนั่งบนอาสนะที่พระอานนท์ปูลาดไว้หน้าประตูพระคันธกุฎี พระองค์ได้ทรงตรัสเตือนพระภิกษุทั้งหมดว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โบราณกบัณฑิตทั้งหลายไม่กระทำบาปทั้งปวง เพราะท่านเหล่านั้นรู้ว่าความลับย่อมไม่มีในโลก แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในนครพาราณสี มีพราหมณ์หนุ่มรูปงามเกิดในตระกูลเศรษฐีคนหนึ่ง ได้ไปเล่าเรียนศิลปวิชาในสำนักของอาจารย์ทิสาปาโมกข์ที่ตั้งอยู่ในนครพาราณสีนี้แหละ ด้วยความเก่งรอบตัว ฉลาดหลักแหลม มีจิตใจโอบอ้อมอารีและเสียสละ พราหมณ์หนุ่มจึงได้รับเลือกเป็นหัวหน้าของเหล่านักเรียนหนุ่มทั้ง500คน ทั้งๆที่อาจารย์ทิสาปาโมกข์มีลูกศิษย์อาวุโสอยู่แล้ว6คน คือทุชัจจะ สุชัจจะ จันทะ สุขวัชชิตะ เวชสันทะ และสีลี ซึ่งท่านอาจารย์ทิสาปาโมกข์นั้นมีธิดาสาวสวยผู้กำลังเจริญวัยเหมาะแก่การมีครอบครัวแล้ว1คน ท่านจึงคิดว่าเราจะทดลองศีลของเหล่าลูกศิษย์หากใครเหมาะสม เราจะยกลูกสาวให้ วันหนึ่งเมื่อเสร็จจากการเรียนการสอนแล้ว อาจารย์ทิสาปาโมกข์ได้เรียกศิษย์หนุ่มทั้ง500มาพร้อมกัน แล้วกล่าวว่า พ่อคุณทั้งหลาย ลูกสาวของเราเจริญวัยแล้ว เราจะจัดการแต่งงานแก่เธอ หากใครอยากได้เธอไปครอบครอง พ่อจงไปขโมยเสื้อผ้า อาภรณ์ เครื่องประดับทั้งหลายมาจากตระกูลของตัวเอง มากองไว้ตรงชานเรือนของเรา เอาแต่ที่ขโมยมาที่คนอื่นไม่รู้ไม่เห็นเท่านั้นนะ ถ้าไปขอมา ไปยืมมา หรือไปขโมยแต่มีคนเห็นเราจะไม่รับ ลูกศิษย์หนุ่มทั้งหมดทั้งๆที่รู้ว่าการลักขโมยนั้นไม่ดี และอาจารย์ก็สั่งสอนอยู่ แต่ก็ไม่ได้เฉลียวใจ เพราะต่างก็อยากจะได้ลูกสาวของอาจารย์ทิศาปาโมกข์มาเป็นภรรยากันทั้งนั้น จึงปฏิบัติตามคำสั่งของอาจารย์อย่างเคร่งครัด พากันกลับไปยังตระกูลของตนแล้วลักเอาผ้าผ่อนแพรพัน รองเท้า เครื่องประดับมากองรวมไว้ที่ชานเรือในสำนักของอาจารย์ มีแต่พราหมณ์หนุ่มผู้เป็นหัวหน้าของบรรดาศิษย์เท่านั้นที่ไม่เอาอะไรมาเลย เมื่ออาจารย์ทิศาปาโมกข์เห็นดังนั้นจึงถามว่า ดูก่อนพ่อ ในของเธอเล่า เธอไม่เอาอะไรมาเลยหรือ พราหมณ์หนุ่มหัวหน้าศิษย์กล่าวว่า ไม่ได้นำอะไรมาขอรับท่านอาจารย์ เมื่ออาจารย์ทิศาปาโมกข์ถามว่า เพราะอะไร เธอไม่ต้องการลูกสาวเราหรอกหรือ พราหมณ์หนุ่มตอบว่า ต้องการขอรับ แต่การลักขโมยชื่อว่าเป็นบาปกรรมที่ไม่ดี ที่ลับในโลกนี้ย่อมไม่มีแก่ผู้ที่กระทำบาปหรอกขอรับ ต้นไม้ที่เกิดในป่าลึกยังมีคนเห็นหรือสัตว์เห็น ปลาเกิดในน้ำลึกก็ยังมีคนเห็นหรือสัตว์เห็น คนพาลย่อมเชื่อว่าบาปกรรมที่กระทำไปนั้นเป็นความลับ แต่จริงๆแล้วไม่มีสิ่งใดในโลกนี้เลยที่เป็นความลับ อาจารย์ทิศาปาโมกข์ได้ยินดังนั้นก็มีจิตเลื่อมใสต่อธรรมกถาของพราหมณ์หนุ่มผู้เป็นลูกศิษย์จึงกล่าวเฉลยว่า ดูก่อนพ่อ เราเองก็ไม่ต้องการทรัพย์สินอะไร แต่เรามีความประสงค์จะยกลูกสาวให้แก่ผู้ที่สมบูรณ์ด้วยศีลที่เราทำไปเพราะต้องการจะทดสอบพวกเธอทั้งหลาย บัดนี้เรารู้แล้วว่าลูกสาวของเราเหมาะกับท่านผู้เพียบพร้อมบริบูรณ์ไปด้วยศีลเท่านั้น แล้วอาจารย์ทิศาปาโมกข์ก็หันไปบอกกับลูกศิษย์ที่เหลือว่า พวกเธอจงนำของทั้งหมดกลับไปคืนตระกูลของเธอเถิด เราเพียงต้องการทดสอบเท่านั้น ไม่ได้ต้องการให้พวกเธอเป็นคนทุศีล จากนั้นอาจารย์ทิศาปาโมกข์ก็ได้จัดงานแต่งงานให้แก่ลูกสาวของตนและพราหมณ์หนุ่มอย่างสมเกียรติ พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ก็ทรงประกาศสัจธรรม ในเวลาที่จบสัจจะ พระภิกษุทั้ง500รูปนั้นก็ได้ตั้งอยู่ในพระอรหัตผล อาจารย์ทิศาปาโมกข์ในครั้งนั้นได้มาเป็นพระสารีบุตรเถระ ส่วนพราหมณ์หนุ่มผู้เป็นบัณฑิตได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า